สถานที่สำคัญที่สุดในโลก คำสื่อสารจากสภาอาร์คทูเรียนมิติที่เก้า โดย แดเนียล สแครนตัน สวัสดี เราคือสภาอาร์คทูเรียน เรามีความยินดี ที่ได้เชื่อมต่อกับพวกคุณทุกคน เราเฝ้ามองพวกคุณ เห็นพวกคุณ และรับรู้ถึงการเติบโต และวิวัฒนาการของพวกคุณ และแน่นอน เรามีข้อสังเกตบางอย่าง เกี่ยวกับสิ่งที่พวกคุณกำลังประสบอยู่บนโลกเช่นกัน เราเห็นถึงความงดงามของมนุษยชาติ ในความปรารถนา ที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และในความเต็มใจ ที่จะรู้สึกถึงผู้อื่น ที่กำลังทุกข์ทรมาน เราเห็นภัยพิบัติทุกอย่างที่พวกคุณประสบอยู่บนโลก เป็นโอกาสอีกครั้งสำหรับพวกคุณในการเติบโต ปริมาณความเห็นอกเห็นใจ ที่พวกคุณมีอยู่ในตัวเอง และแน่นอน มักจะมีโอกาสในการให้อภัยด้วย พวกคุณทำสิ่งที่ดีมากมายเพื่อตัวเอง และผู้อื่น เมื่อพวกคุณให้อภัย และเมื่อพวกคุณไม่ให้อภัย เมื่อพวกคุณยึดติดกับความแค้น และความโกรธ พวกคุณทำร้ายตัวเอง และทุกคน ที่อยู่รอบตัวพวกคุณ จะได้รับผลกระทบจากการที่พวกคุณทำร้ายตัวเอง ดังนั้น จึงมีผลกระทบแบบลูกโซ่ ที่เป็นทั้งบวก เมื่อคุณเสนอความเห็นอกเห็นใจ และลบเมื่อพวกคุณยึดติดกับความแค้น ความโกรธ และแม้แต่ความเกลียดชัง แม้ว่า พวกคุณจะคิดว่า พวกคุณทำได้ดีโดยไม่บอกคนคนนั้นว่า พวกคุณโกรธพวกเขาหรือเกลียดพวกเขา แต่มันยังคงเพิ่มบางสิ่งที่มีแรงสั่นสะเทือนต่ำกว่า ให้กับจิตสำนึกโดยรวม ดังนั้น ทุกคนจึงได้รับผลกระทบ พวกคุณมีความรับผิดชอบต่อตนเอง ซึ่งส่งผลกระทบต่อผู้อื่นทั้งหมด เช่นกัน เมื่อพวกคุณใส่ใจความรับผิดชอบนั้น และพวกคุณดูแลอาณาจักรภายในของพวกคุณ นี่เป็นวิธีที่เร็วที่สุดในการส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงบนโลกใบนี้ ไม่ใช่ผ่านการกระทำหรือคำพูด ไม่ใช่ผ่านโพสต์หรือวิดีโอ แต่มันผ่านการดูแลสวนของตัวเอง และสิ่งที่เราหมายถึงคือ เมื่อพวกคุณเข้าถึงสิ่งที่เกิดขึ้นภายในตัวพวกคุณ และพวกคุณกำลังจัดสิ่งที่มีแรงสั่นสะเทือนต่ำกว่าออกไป และแทนที่ด้วยสิ่งที่มีแรงสั่นสะเทือนสูงกว่า พวกคุณจะส่งผลต่อมนุษยชาติทั้งหมดในแบบที่พวกคุณไม่สามารถมองเห็นหรือเข้าใจได้ ดังนั้นสิ่งสำคัญอันดับแรกสำหรับพวกคุณในทุกวัน คือการดูแลอาณาจักรภายในของพวกคุณ มันคือสถานที่ที่สำคัญที่สุดในโลก มันคือสถานที่ที่สำคัญที่สุดในแหล่งกำเนิด และแหล่งกำเนิดรู้สิ่งนี้ และพวกคุณถูกออกแบบมาให้รู้สึกถึงความรู้สึกของตัวเองอย่างเต็มที่ เพื่อที่พวกคุณจะได้สังเกตเห็นเมื่อพวกคุณกำลังทำร้ายตัวเองหรือผู้อื่น และพวกคุณยังถูกออกแบบมาให้รู้สึกเมื่อพวกคุณกำลังทำสิ่งที่ดี เพื่อตัวเองหรือผู้อื่น นี่คือเหตุผลว่าทำไมการรู้สึกถึงความรู้สึกของตัวเองจึงสำคัญเสมอ หากพวกคุณรู้สึกอย่างหนึ่ง พวกคุณจะรู้สึกถึงทั้งหมดในที่สุด พวกคุณกำลังส่งละลอกคลื่นเหล่านั้นออกไป ไม่ว่าพวกคุณจะต้องการหรือไม่ แต่เมื่อพวกคุณส่งละลอกคลื่นโดยมีจุดประสงค์ มีเจตนา มีความปรารถนา พวกคุณจะรู้สึกได้ถึงพลังที่แท้จริงของพวกคุณ และพวกคุณคือผู้สร้างการเปลี่ยนแปลง พวกคุณอยู่ที่นั่นเพื่อสร้างและร่วมสร้างโลกที่ดีกว่าสำหรับทุกคน และพวกคุณ ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรอให้บางสิ่ง พาพวกคุณไปสู่โลกที่ดีกว่าอย่างที่บางคนอาจเชื่อ ใช้เวลาสักครู่ในแต่ละวัน เพื่อเข้าไปข้างใน และพวกคุณจะเปลี่ยนแปลงโลก และพวกคุณจะรู้สึกดีขึ้น และค่อนข้างเป็นไปได้ว่า พวกคุณจะต้องใช้การกระทำน้อยลง ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีเสมอ เพราะเมื่อ พวกคุณต้องทำน้อยลง พวกคุณก็จะได้ทำในสิ่งที่พวกคุณต้องการมากขึ้น และเราทุกคนต่างก็อยากให้พวกคุณสนุกไปกับการเดินทางที่เหลือ ไปสู่มิติที่ห้า เราคือสภาอาร์คทูเรียน และเรามีความสุขที่ได้เชื่อมต่อกับพวกคุณ Channel โดย Daniel Scranton แปลและเรียบเรียงโดย จิต Oneness